จะดูเวลาจะแท็กให้ดูที่มันเอาระเบิดมาปาโดนรถเก่งเขาเนี่ย
เป็นไรวะ
รถเก่งก็ไม่รู้ว่ะไปรอที่ไหนมา กูก็ดูไม่ค่อยยาก โคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยไม่เอา
แต่กูเสี่ยวอย่างนึงคือขยับมากๆก็มันเปลี่ยนสี ระเบิดไฟมือได้เนี่ย
เบอร์สองรถไหนเพื่อน
นี่อ่ะดูแบบ
ได้หมดอะได้หมด
ได้หมดก็ซื้อดิ
แล้วแต่
นี่เปล่าอัลฟาเปล่าอัลฟา
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
เฮียมึงเมาวะเนี่ย พูดถึงอัลฟานึกถึงหนังเรื่องหมาป่านั่นเลย
เชี่ยวเงินเหรอ
มันแน่นอนที่เริ่มมามันหนีหมาป่าอยู่บนต้นไม้อ่ะแล้วมันเอามีดแทงหมาป่า
ไม่รู้ไม่เคยดู
แล้วมันช่วยมันแล้วไปมาเป็นเพื่อนกันเฉย หนังเรื่องอะไรวะที่มันเป็นหมา
โคตรคนพดุงความยุติธรรม
ไปนอนไปเหี้ยปะ เหี้ย
ปืนนี้ ก๊อตลองเลย
เหี้ยอะไรวะ
MK ว่ะ
ฮะ
MK47 อ่ะ
แชมป์คนเดียวมึง
โอ้โหปืนเคาะสองคืนสองคืนสองปืน ได้มินิ ไม่ใช่เขาได้ปืนหรอวะ QBU เออ
ไม่มีคุณสี่สองอันเอาวะ
ไม่เอาได้คูณ10อ่ะ
กูว่ากูไปนอนดีกว่าวะกูรู้สึกไม่ค่อยดีวะ
เป็นไรวะปวดหัว กินยา
ปวดหัวกับมุกมึงไงเฮีย
กินยากินยา แล้วคนนี้เป็นอะไรเนี่ยเบอร์สองไปแล้วครับ เบอร์สอง เรา ไปเฟน
ไม่ ไม่ได้
มันยืนชูกระแพง
จริงๆดิ
ยังไม่ตายทำไมล่ะเพื่อน
ไม่ต้องเล่น
ในเมื่อคนเดียวคุณจะเห็นสองคนวะ มันจะโหดไปเปล่าวะ
กูต้องการปืนเคาะตอนนี้มีปืนเคาะอะไรกูบ้าง
A16 ไม่ใช่เบอร์รี่เหรอ
ปืนเคาะดิไม่ใช่ปืนกล
A16 ไอ้เหี้ย
ไอ้พวกมันปืนกล
ปืนเคาะ
พ่อเอามาเคาะอย่างนี้ฮะ
กูเป็นที่ผมเคาะมา สวยเฮ้ยโอ้โหไอ้21ไอ้24 21ส่ง
ไอ้เหี้ย
21ส่งไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าขำขำขำ
โอเคใช้21กัน โอเค
ไอ้เหี้ย
ไอ้24
มึงยังพูดซ้ำ
อะไรกันที่2-1อะเอากูไม่ลง
ทำให้เรากูไม่ลง
1-10กูเปิดไอ้เหี้ยบอกเลย
มึงอยู่ฝั่งหนึ่งเหรอ
ใช่
เออ
กูเก่งไงกูเก่ง
เออ
เออ
รู้เรื่อง
เออ
เอ้ยเมืองนี้ใครมาฟาร์มอ่ะฮัลโหล
บอดเปล่า
เนี่ยเมืองที่ผมมา
บอดเปล่าดูดี
ไม่บอทมีรถจอดสองคัน
เฮ้ยโดนยิง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
จะน็อกนะ ไปเนี่ย ที่มึงรีบไปกันไม่รอกูเลย
กูรออยู่นี่ มันเก็บเสียงยิงกูกูยังไม่ได้ยิน
เอ้า
มันเก็บเสียงยิงก็บอกอยู่
เฮ้ย โดนซุ่มโดนซุ่ม
แข็งแกร่งไว้ทุกคนกันเลยไปช่วยนาย
มาแล้วมาแล้วหลังบ้านนี้หลังบ้านนี้
แบงค์ไปช่วยเลยแบงค์เร็ว
โดนมือซุ่มยิงมาดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แข็งแกร่งไว้เพื่อน
มาครับมาครับ โหเริ่มยุบไวมากเลยนาย
แข็งแกร่งไว้
เออเลยให้อยู่
โอ้ยโดนหลังยิง
ไปตามที่ประตูให้ด้วย โอ้หน่วยซุ่มยิงโกลเด้นทามะเนี่ย
เฮ้ยเปิดประตูไหมปิดประตูไปไม่ชุบตัวเองก่อน
เก็บเสียงอะไรใช่ปะ มาแล้วมาแล้วนาย
นายไม่มียาป่ะน่ะมาเอายาป่ะ
สวยครับ มีครับมีครับเดี๋ยวจะพันอยู่
บนเขาตายแล้วนะบนเขาตายแล้วหลังตายแล้ว
เชียร์สวย
หมดยังหมดยัง
ไอตัวถอดเสื้อมีใครยิงมันยัง
เออผมยิง
โอเคโอเคทั้งนั้นหมดแล้ว
Okay.
เลยแบงค์ไอ้ดรอปไป
ใส่ปะ
S S W
มาร์คดิ
S W ไม่รู้ลงน้ำมั้ง
เฮ้ยปั๊มมา
ขอ
เอ้ยสามล้อมาสามล้อมา
แล้วขอบวกนะ
เอออย่าไปอย่าไป ไม้ลบไอ้เหี้ย
เหมือนมันจะวนกลับมาว่ะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
แข็งแกร่งไว้เพื่อน
อ๋ออยู่นี่
มันวนกลับมายิง
ไม้ดูก่อน
แบงค์ไม่ได้
โหสามตัวผมตายว่ะ
มันโหมันซ้ำเลยวะ โทษทีวะนาย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ไม้เอาอะไร
มันเก็บของอยู่ครับ
โอ้ยไม้ขวายิงบนสะพานยิงเร็วเร็ว ฝั่งนู้นยิงฝั่งนู้นยิง ขึ้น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 
ขึ้นอยู่อย่างนี้สิเฮ้ย
ยุดยุดยัดยัดนั่น
อ๋อมัน
รถ
แหละเอา
ไม่รู้
ตรงกับมีอะไร
ไปไป เลยเล่นเครื่องเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ไปหาเพื่อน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 
สวยมามา เอาแมงหมดเอา
กระสุนกระสุนผมหมด
สวย
สวยสวยบนเขาบนเขาบนเขา
โทษ
สวย
สวย
จำ
Nice.
เอ้ยบนสะพานบนสะพาน
ตบตบ
ศพศพมีคนมีคนมีคน
นั่นนั่นนั่นแล้วเออ เบอร์หนึ่งมาเลยตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปเลยน่ะ ไต่เราขึ้นไปดิ
ระวังตายนะ
มันยิงกระโดดน้ำแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเบอร์หนึ่งระวังนะเอาขึ้นไปเพียบมันนั่นอ่ะ
มึงโดดน้ำนะมันยิงเบอร์หนึ่ง มันไม่เห็นไอ้เบอร์หนึ่งเว้ยเบอร์หนึ่งมันลอยได้เนี่ย
เบอร์หนึ่งเนียนนะเนียนนะขอเนียนสวยเลย
เออไปอีกเบอร์หนึ่งไปอีก เออเฮ้ยมันเห็นมึงแล้วโดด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 น้ำโดดน้ำเออ
ดำน้ำไปเลยดำน้ำไปเลย
ดำไว้ก่อนมึงดำไว้ก่อน
ข้ามมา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 นี่ได้ไม้มันข้ามมา
มึงดำน้ำไว้เออดำน้ำไว้เบอร์หนึ่งเกือบเดทไอ้เหี้ย
เนี่ยมันก็ต้องข้ามสะพานมาแบงค์เชื่อกูดิ ปา smoke มาปา smoke มาปา
กูดูหลังให้อยู่
smoke มา หลอกซ้ายหลอกซ้าย เบอร์หนึ่งดักซ้ายไว้นะเดี๋ยวผมดักขวาให้ ขวยเอ้ยแบงค์ไอ้เหี้ย อุ้ย
ยิงกูยิงกูยิงกู หมวกมันแตกอะมั้งน่ะหมวกมันน่าจะแตกว่ะ หมวกไม้ข้างหลังมีควัน
กูหาอยู่กูมองหาอยู่
อ๋อเสียงไม้ที่ไม้สะท้อนนี่ว่ากูเลยหล่อนไอ้เหี้ย
ฟังให้ดีฟังให้ดีฟังให้ดี
ข้างหลังมีควันมา
ตัวมึงว่าตัวมึงสวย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 
ควันข้างหลังกูปลอดภัยกูโล่งเอ้ยกูเซฟอยู่ ตรงไหนน็อกอ่ะเอ้ยวิ่ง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 หลังรถ
เห็นแต่ไม่เห็นตัวมัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วสวย
น็อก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  ไม้เกาะกูแตกว่ะถ้ามีเกาะบอกเลยนะ
เออ ชิบหายแล้วไง
เฮ้ยหลังรถ
โดดออกมาได้ปะ โดดมาตัวผมเนี่ย
เอ้ยมันจะข้ามมาซ้ำข้ามมาซ้ำ เฮ้ยหลังกล้องหลังกล้องไหม
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
ตายยัง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายมีคนยิงวะ
ไปยิงดิไปยิงดิ
สุนหมด
แบงค์ยิงไม่ตายนะแบงค์ หุ้ย เอาหมดส่ง
สวยสวยหมดหมดหมดหลังหลังหลังวะ
ไอ้ดอปไอ้เคียไม่ได้ไอ้นี่
ตัว
ไอ้แบงค์ เพื่อนกูชุบไม่ได้เลือดไม่พอ
อะไร ขวาขวาดูขวาไว้เห็นไหมนะน่ะในบ้านในบ้าน
เข้ามา
ลงดิลงจอดรถโอ้จอดรถ ตัดหน้ารถกูอีก
เรียกกูเหลือก็ติงหมายิงกูไม่ตายเอาแน่
ลงบีบมัน นี่ไง โอ้ยเหี้ย รถจอด
ปล่อยเลยปล่อยรถเลย โอ้ห่วงรถไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแน่นเลยว่ะ ปั๊บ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 ไหมไว้ขวามาแล้วชิดแล้วชิดแล้วยิงก่อนยิงก่อนเล่นก่อนปล่อยกูเลย
ระเบิด
นั่นน่ะเจอ
ไอ้เหี้ย
ก่อนเล่นก่อน ตัวนู้นตัวท้ายนู้นตัวท้าย ชุบได้ชุบได้ชุบได้
แม่งไอ้มุมสู้มือ เป็นงูเลยเหี้ย
เกาะกูจะแตกละ เกาะเหลือหน่อยไอ้เหี้ยเหลือห้า
เกาะมี ไม่แน่ใจว่าเกาะ
เออกูเอาไปอยู่ข้างหน้าไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้าไป
รถมันจะระเบิดเหี้ย
มันวิ่งข้ามแน่นอน ไว้ใจไว้ได้ไอ้เหี้ยไม่เจ็บแล้วก็
ข้ามมาแล้วป่ะมีหินด้วยแบงค์เลย อ๋อเจอหลังหินหลังหิน
ข้างหน้า กูระเบิดได้กูระเบิดได้
ได้มึงเห็นใช่ไหมพี่ไหนเห็นใช่ไหม
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกือบตาย แข็งแกร่งอยู่ แบงค์ต้องเข้าวงไอ้เหี้ย วงอยู่ประมาณใช่ไหมตอนเนี้ย
เออ กูเก็บของที่นี่ก่อนอยู่ไหนวะ
นั่นแหละ
ไม่วะ เหี้ยหาไม่เจออ๋ออยู่นี่เหี้ยอยู่ในโห ที่หลบมันเนาะ
กูบอกอยู่สุดยอดปะล่ะ
มีควันมีควันปาควันเนี่ย มากูทำไม เราควันแตกก่อนเราควันแตกก่อน ควันแตกก่อน
ไอ้กูปาเบอร์ใหญ่
ไม่มีควันก็ไม่บอกแต่แรกก็เอา ไปชุบอีกเหรอชุบก็ชุบนอกวงนะ ทันเหรอ เอ้า
ทันดิ
ทันแล้วไม่ทันแล้วไปเลยไม่ทันแล้วไปยิงเลย
ทัน
ไม่ทันแล้ว เอาทันนี่หว่า อยู่ในวงแล้ว
อยู่เฉยๆดู
กูมองในแบบมันอยู่นอกวง ไปยิงนี่ควันจะหมดแล้วไหม ยิงก็กูเหรอ
ดูเนียได้ปะล่ะ
หลังหิน ควันจะหมดแล้ววะไม่ใช่
เฮ้ยขี้ตายเลย สวยแบ็ค
นี่แหละควาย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 
อ่อนแอ อะไรแพ้ไป
แต่วันนี้ดวงแชมป์กูอะ
เกมนี้